สวัสดีค่ะ แฟ้มจากอ้อมบิ๊กไบค์นะคะ วันนี้มาปล่อยนี่เลยค่ะยามาฮ่า R3 นะคะ อยู่กับลูกค้านี่ลูกค้าเดินทางมาจากที่ไหนคะ
พระราม 9ครับผม
พระราม 9วันมาดูรถวันอะไรคะ
วันอาทิตย์นะ
วันอาทิตย์จัดไฟแนนซ์วันไหนคะ
เมื่อวาน <chuckles>
เมื่อวานวันนี้ผลออกแล้วรับรถแล้วนะคะประทับใจอะไรร้านอ้อมบิ๊กไบค์ของเราบ้างคะ
ครับผม ที่ชอบที่สุดคือรวดเร็วมากครับ
รวดเร็วมากใช่ไหมคะอันนี้ไฟแนนซ์ไปจัดให้ถึงที่พระราม
รวดเร็วมาก
9 ด้วยใช่ไหมคะก็คือแฟมจะบอกนะคะว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนไฟแนนซ์สามารถไปเซ็นได้
ใช่ครับไปที่ทำงาน
อย่างเช่นลูกค้าท่านนี้นะคะ อยู่ที่พระราม 9 ก็มาจองรถวันอาทิตย์ แล้วก็เซ็นวันนี้ผลออกเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าใครที่อยากจะได้รถก็มาซื้อรถมาดูรถ แล้วก็มาเซ็นไฟแนนซ์ที่นี่ได้หรือว่าเซ็นที่บ้านได้นะคะ อันนี้ขอโทษนะคะลูกค้าใช้อาชีพอะไรในการจัดไฟแนนซ์คะ
ครับ เป็นช่างครับพนักงานบริษัทนะครับ
เป็นพนักงานบริษัทรู้สึกว่าคันนี้ออกรถ 20,000 บาท ใช่ไหมคะ <laughs> คันนี้ออกรถ
ครับผม
20,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ยุ่งยากแค่ไหนคะพี่ หรือว่า
ไม่เลยครับ
สบายสบาย
เป็นแป๊บเดียวใช่ครับ
โอเคค่ะ แล้วค่ะอยากบอกต่อคนอื่นๆที่กำลังดูคลิปของเราวันนี้ว่าอะไรบ้างคะ
ครับก็แนะนำนะครับมาดูที่นี่ครับ
เข้ามาวันเสาร์
ครับผม
มาจองรถวันอาทิตย์ จัดไฟแนนซ์1วันผลออกนะคะ รวดเร็วแบบนี้เลยนะคะ ใครอยากจะได้รถก็สอบถามรายละเอียดข้อมูลกันได้ อยากจะได้รถสวยๆ รุ่นไหนสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ค่ะ ต้องขอขอบคุณลูกค้านะคะ ที่เลือกไว้วางใจมาออกรถกับร้านอ้อมบิ๊กไบค์ขอบคุณค่ะ สามารถพบกันได้ที่อ้อมบิ๊กไบค์รังสิตนครนายกนะคะ ร้านเปิดทุกวัน 8:30 นถึง 1 ทุ่มค่ะ มาดูรถกันเยอะๆนะคะ